สบายดีซักซักซัก อ๋อน้ำคือหน่อยแถมมันสิเบิดสิได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่มื้อมื้อนี้หรือมื้อนี้มื้อนี้หรือเมื่อวานนี่ ปานใดดอกเบิ่ง ฝนตกมื้อเช้านี้แล้วนี่เนาะ โอ้ เพิ่นบ่มีหม้องอยู่หม้องหม้องหม้องอยู่พี่น้องมันเปียกเบิดนี่อ๋อโธ่ โอ้เกิบงามเขียวต้องตั้งแต่มื้อนี้ โอ้คักคักคักพี่น้องเนาะ เออ เสื้อผ้านี่มันเปียกเลยเจ้ามาซักบ่หรือว่าอันใดเนาะ
เปื้อน
มัน อาบน้ำให้น้องบาดนี้เออ บ่ขอโทษนะน้อง เวลาเพิ่นปวดอึปวดหยังเด้
บ่ขี้เลย
ขี่ใส่เลย
บ่รู้จักอิหยังเลย
บ่ได้ว่าไปหม้องเลย
บ่
อ่า
มีแต่เฮาเมียนอย่างเดียว
ใส่ ค่าส่งแล้วบ่
แม่น
เอออีละ อีนาง ฮัลโหล
บ่ได้รู้จักอิหยัง
บ่จักเลยน้อง มาฝากเด้อ สู้ๆเด้อนางเด้อ เออ ซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเอื้อยซอยน้องพี่น้องเอ้ย ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกุสู่ทุกคนพี่น้องเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยาว บ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอกับหมอยาวในตอนนี้พี่น้องเอ้ย ทางหมอยาวเองก็สิมาเยี่ยมมายามทั้งน้องรัศมีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ก่อนสิเข้าไปหาทั้งน้องพรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีฮอดมาน้องรัศมีก่อนพี่น้องก็เลยจะเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งน้อง อ่าก็คือ ใส่ที่ดินตอนตอนหญ้าเพิ่นอยู่แหละพี่น้องเนาะอ่า แล้วก็ ผ้าพ้นพี่น้องเนาะถล่มลง อ่าที่ทางของน้องเพิ่นตอนนี้ก็โอ้จนบ่มีหม้องอยู่หม้องเฮิรนหม้องเซาว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอานี่แหละก็ ฝากติดตามเคสของน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหมอยาวคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งไปชมนำกันว่า น้องเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่บ่หรือว่าเอาเอื้อยอยู่เรือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องเพิ่น ซักเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยหน้าแพร คือเก่าเนาะ มายามใดก็ตากเปื้ออยู่พี่น้องเอ้ยอันเป็นจะพวกเสื้อผ้า โอ้ผู้ น้องเจ้าเอางัวมาได้นางแม่นบ่ โอ้เอื้อยแล้วเนาะ มาแต่เว้นแต่ อิ่มอยู่บ่งัวมื้อนี้ เฮ้ เอ้ยหิวข้าวละ จักได้มีตัวนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้มันมันตุ้ยเนาะ ผมบ่ ยังบ่ได้มันบ่ โอ้ สบายดี <laughs> สบายดีนาง อ้าวสพุ่นบ่ สบายดีเด้อสบายดีล่ะ สบายดีซักซักซัก อ๋อน้ำคือหน่อยแถมมันสิเบิดสิได้อยู่บ่ล่ะ ได้อยู่เนาะ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่มื้อมื้อนี้นี่มื้อนี้มื้อนี้หรือเมื่อวานนี่ ปานใดดอกเบิ่ง ฝนตกมื้อเช้านี้เลยนี่เนาะ โอ้ เพิ่นบ่มีหม้องอยู่หม้องหม้องหม้องอยู่พี่น้องมันเปียกเบิดนี่อ๋อโธ่ โอ้เกิบงามเขียวต้องตั้งแต่มื้อนี้ โอ้คักคักคักพี่น้องเนาะ เออ เสื้อผ้านี่มันเปียกแล้วเจ้ามาซักบ่หรือว่าอันใดเนาะ
เปื้อน
มันเปื้อนแล้วเจ้ามาซักบ่ โอ้แพบกระทุงโอ้แพบแพบจิ๋วตัวนี้ อืม ซักเสื้อพี่น้องเอ้ยเสื้อเจ้าเองบ่นั่ง
เสื้อเอื้อยนะ
เสื้อเจ้านำแน่บ่
เออ
โอ้เจ้าบ่ได้ส่งเอาส่งนี้มาแต่ไสนี่
ส่งเอื้อย
ส่งเอื้อย ใส่แต่ของเอื้อยนะพังบ่นี่เนาะเออของเจ้ามีอยู่บ่ของเจ้าเองนะ
บ่บ่เคยมี
บ่เคยมีแบบว่ามีใหม่บ่มีบ่นาง
บ่มี
เออ กินแล้วข้าวมื้อนี้กินแล้ว
กินแล้ว
แล้วยังกินกับข้าวมื้อนี้
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง บ่าวบัวไลเห็นบ่ซื้อมาให้นะ
เลย
โอ้แซ่บอยู่บ่แอมบ่
แซ่บ
แซ่บแอมเอ้ย <laughs> เอ้ย เจ้านี่เอาฮือเอาเอื้อยอยู่เฮือนคือเก่าเนาะ แม่ไปหาเฮ็ดบ่
เลย
เพิ่นได้หลายบ่เมื่อวานนี่
หลาย
ขายแล้ว
ขายแล้ว
แล้วเท่าไหร่เงินน่ะ
บ่ฮู้
ของเพิ่นเนาะ
เออ
โอ้ จ้าจ้า ป๊อเปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ยเลินเนาะ จนบ่มีหม้องซนหม้องเซาปานเลย ฝนตกมาแล้วอุกใจแล้วแหละนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าฝนนี่ลำบากสุดนะนี่เนาะ ช่วงหน้าหนาวก็สิบ่ปานใดบ่
มันไคกว่าฝน
ใครกว่าฝนเนาะ
เออ
เออสระแล้วบ่หัวบ่ดีซื้อมาให้วานนี่
สะแล้ว
สระแล้วเนาะ <laughs> ถามซะหัวบัด <laughs> ยิ้ม <laughs> ใส่แพบไปได้บาดนี่พี่น้องเนาะ เพื่อเจ้าสิไล่อัน น้ำแพบออก บ่แม่นง่ายเนาะ อืม อ่าโหพี่น้องเอ้ยว่าไว้นี่เหลงงัวกันเลยเนาะ
ไปตั้งแต่เช้า
<laughs> บ่เออบ่ได้ห่อข้าวไปนำบ่ซะ โอ้ <coughs> ครับ พ่อก็ไปคือกันบ่หาเฮ็ดน่ะ บ่มีแดดแต่ว่าเอ้าพี่น้องเอ้ยเอ้าแฮง <coughs> อันนี้นี่สิเป็นน้ำที่น้องเพิ่นตรงไว้กลางคืนนี่เนาะ อ๋อ โอ้เปื้อนแฮงเลยพี่น้องเนาะ แบบดินดั้งเดิมแตะกี้แตะก่อนนั่นแหละนี่ <coughs> ซักประมาณจักน้ำนี่นาง
ไปปุ่นได้เย้ย
อิหยังก็ <laughs>
สอนสมน้ำ
สองสามน้ำ <laughs> มาภาษาลาวเทิงคือข่อยละบาดนี้ข่อยสิฟังรู้เรื่องบ่ล่ะโอ้ยเนาะ จะว่าอะไรก็กินนี่นะ
ไปปุ่นได้
ไปปนเด้อ
เออ
โอ้ ซักสองสองสามน้ำเนาะอืม แม่นบ่ได้อันตากนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคือเจ้าตากแต่เมื่อวานก่อนนี่ยังบ่มันยังบ่แห้งบ่
มันบ่ทันแห้งเลยปะเลย
ฝนตกใส่อีกคือเอา
เออ
ซักเด้อพี่น้อง
ยังบริษัทยังเป็นตาก็
โอ้ แล้วก็สิตากไว้แถวหัวแถวหยังเนาะ
เลย
บ่มีหม้องตากเลยพี่น้องเอ้ย ลำบากทั้งหม้องอยู่ลำบากทั้งหม้องซักเสื้อผ้าหน้าแพรบาดนี้โอ้ย ฮึบ หม้องซักนี่ก็ น้ำไหลเข้าเบิดบาดนี้พี่น้องเอ้ย เออเอาตักใส่ตักใส่ ฮึบ ฝนตกแรงบ่
อืม
แรงท่วมบ่ได้ตอนนั้นเนาะตอนมันตกนี่เนาะ อ๋อ
ลงมาเลย
บ่มีหม้องที่นึ่งข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ยมันเปียก
ง่ายกว่าไปกันไหม
งัวก็เอาเข้ามาผูกตารางนี่บ่ฝนตกนะ
เลย
อย่ามันเปียก อย่ามันเหงาเด้พี่น้องเอ้ย อืม แล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
<laughs> แม่เพิ่นบ่น่ะน้องที่มันอยู่ในขี้ดินน่ะ
แม่นมั้ย
<laughs> เออ
เออแล้วก็มันตกลง
เออๆๆๆ <coughs> แต่มื้อน้ำเจ้ามันมีแบบน้ำ สร้างใครอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำแบบน้ำหนองน้ำหยังก็สิคักแบบหนึ่งอยู่เดะเนาะ อันนี้น้ำเพิ่นตักเอาแบบอันนี้น้ำฝนธรรมดาซื่อนะ อืม ซักเสื้อผ้าหน้าแพร น้องรัศมีพี่น้องเอ้ย คือเก่าเพิ่นก็ได้ โอ้ เพื่อสิไล่น้ำแผบออกนี่ก็บ่แรง สองสามน้ำพู้นแหล้วเราอะ <laughs> เออ
ไปเป็นได้สิบางกัน
ซักตลอดบ่เจ้าน่ะ มีแต่เจ้าบ่ซักให้เอื้อย
เอ้ยกูอำฮะ
อ่าเว้าภาษาลาวเทิงจั่งค่อยแหละ
เออซักเองนะ
คล้ายๆ อืมเอื้อยแล้วนี่ไปเลี้ยงงัวพี่น้องแล้วก็
บางทีเรามีเวียกก็ซักให้เรา
อืม
เราบ่ทันซักเอง
เราไป
บางทีก็
เฮ็ดเวียกเนาะ
ค่าน้ำเราบ่อยากซักเราก็ไปหาเลี้ยงงัวให้เราซักให้
อื มเราเราเอาเงินให้อยู่บ่
บ่
บ่เนาะ เอื้อยมันก็มีเวียกมีงานหลายพี่น้องเนาะ ก็เลยจำเป็นให้น้องซักให้น้องเพิ่นก็ ยินดีพี่น้องเอ้ย เอ้อ ปกติเด้ ปกติทำไมล่ะบ่บ่มีน้ำในนี่เด้เจ้าสิไปเอาน้ำอยู่ไสซัก
ตักน้ำอยู่กอก
ไปเอาอยู่พุ่นบ่ซักอยู่พุ่นเลยบ่คือซักมาซักอยู่นี่คือเก่า
เลย ซักอยู่พุ่นเลย
ซักอยู่พุ่น ยอมน้ำอยู่พุ่น
ไม่ซักซักอยู่พุ่นก็ตักมาเรือน
อืม ป๊าเพื่อสิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ตัวหนึ่งนี่โย ซักเสื้อผ้าแต่ละเทื่อนี่ยากนะคุนี่ทั้งซักเสื้อผ้าทั้งตักน้ำกินเลยเนาะ
เลย
อันเดียวกันเลย
เดียวกันเลยคนเลย
อันเดียว <laughs> จ้าจ้า โดยโดย
ไปบ้านใหญ่อีกบ่
ไปไปไปบ่เจ้าเจ้า มียังเลย อาบน้ำให้น้อง โอ้ พี่น้องเนาะ
ไปอ่ะ
ตัดภาพมาทางนี้นิดนึงพี่น้องเลย เออ ตัดภาพมาทางนี้นิดนึงก็คือ อาบน้ำให้น้องบาดนี่เออ บอกขอโทษนะน้อง เวลาเพิ่นปวดอึปวดหยังเด้
โอ้ขี้เลย
ขี่ใส่เลย
อืมบ่รู้จักอิหยังเลย
บ่ได้ว่าไปหม่องเลย
บ่
อ่า
มีแต่เฮาเมียนอย่างเดียว
ใส่ค่าส่งแล้วบ่
แม่น
เอออีละ อีนาง ฮัลโหล
บ่ได้รู้จักอิหยัง
บ่จักเลยเนาะ เออไปแต่เช้าพุ่นบ่น้องไปเลี้ยงงัวน่ะ
เขาก็ป้อน ไปแต่เช้านี่
อืม แต่ หนักสุดก็คืออยู่นำผู้นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ที่ เพิ่น เฮ็ดหยังบ่เป็นเด้เนาะ อาบน้ำให้ ทุกอย่าง ป้อนข้าวยามกลางคืนก็ต้องได้เต็งไว้ว่าซั่น
ชัวบ่นอน บางมื้อก็บ่นอนบางมื้อก็นอน
เออ ปะไปก็แม่น
แล่นเลย
แล่นไปทุกที่เลย
แม่น
เออ แม่เลาว่ากินฮอดขี้เจ้าของเหรอ
โอ้กินหมดคันบ่เบิ่ง
อื
ใครคันว่าเผาตลอดแล้วก็แล้วไป
ม อือๆๆๆ ยากนำผู้เดียวนี่เนาะพี่น้องเอ้ยกว่าหมู่แล้วเราก็เออ บืนพอแล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังกันเนาะน้องเนาะอืมอันนี้ก็คือเป็นขี้ซีก มันเป็นดินร่างเลิมตะกี้เลยพี่น้องเนาะที่ เปื้อนเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย สุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับครอบครัวนี่ก็ถือว่า บ่มีหยังแล้วเนาะที่น่ากลัวสำหรับครอบครัวเราแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ อาบน้ำอาบในให้เดี๋ยวให้น้องเพิ่นอาบน้ำอาบในให้ ทางผู้เป็นน้องก่อนพี่น้องเนาะก็คือ มันสีติดแดงพี่น้องเอ้ยเปื้อนๆเนาะ เดี๋ยวลง YouTube บ่ได้พี่น้องเพิ่นแค่เสื้อ ส่งแล้วก็ซิ่งดีพี่น้องขาดคักเลย
อันนี้ก็ขาดเอ้ย
<sighs> เปลี่ยนกันเนาะเนาะบืนนี่เอาน้องถือเอาน้องคือเก่าไปจักบืนอยู่บ่ บืนนี่ถือเอาเอื้อยคือเก่าไปจักบืนนี่
บ่ฮู้
โมโหคือกันเนาะ แล้วแต่คำสั่งทั้งเมทั้งพ่อเราออกกันเนาะ เพิ่นบอกว่าไปเลี้ยงงัวก็แม่นไปเลี้ยงงัวเนาะอืม <sighs> สู้ไปทีละ ไก่งัวหมูแว้พี่น้องอยู่ร่วมกันตอนนี้อ๋อมันลด แต่ว่าของเจ้าของนี่มีแต่งัวเอ้ยมีแต่แว้เนาะ
เออ
ที่แบบที่ว่าเป็นของเจ้าของนี่งัวนี่บ่แม่นหมูนี่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
หมูมันก็สอน
อ๋อ มันเข้ามาหากิน
โดย เตอะงูจิจ้านาตะวันดิกแจมัน
อืม จะว่าข้อยฟังรู้เรื่องบ่ <laughs>
ดังเลย
แล้วว่าบ่ได้จักไหลแล้วว่าบ่ได้รู้เลย
น่าตะดังจักเลย
บ่จักจักแต่จะโรย
แต่จะโดนดังดังดังนี้ดังดัง
เอ้อ จักโมงแม่มาแต่หาเห็ดเมื่อวานนี่
กระนำลุจึง กุไม่กล้าจึงเกาะ
เว้าภาษาลาวข้อยฟังบ่รู้เรื่อง <laughs>
ดึกนี่ละมา จึงมืด
ไปหาเห็ดหยังคือหาค่ำแท้
เราเข้าพื้นเลย
อ๋อ เพิ่นมานึ่งข้าวนี่บ่ อ๋อ อาๆๆ พอได้มาเฮ็ดซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยโอ้ย ซักผ้าซักแพร คันมันตกนำๆคุมื้อนี่อ้ายว่าดินนี่สิบวมเบิดเลยบ่
เข้ากลางเลย
เข้าตารางเบิดเลย
เออ
ป๊าดโธ่
ขนาดฉันนี่ก็ยัง กันไหน
สองมื้อเด้เนาะมันตกนี่
เออ
สองสามมื้อยังบวมขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าตกนำๆลงเตียนติดเลยนี่โว้ยระวังมาฮอดบ่ได้เนาะ
เลย
ครับอืม ยากนำซักผ้าซักแพรก็บ่แรงพี่น้องเอ้ย ดินดอนตอนหญ้าก็อาศัยเพิ่นอยู่ ซักจวดจวดเลย
มันก็ส่งบาลีเอาให้
อันนี้บ่
เลย
ส่งบุหรี่มามื้อนั้นบ่
เลย
อืมของเจ้าเองบ่นี่
อืม
อืม
เอามากับแบงให้เอื้อยแน่
โอ้ แบ่งกันนั่นแหละเนาะ
เออ
ตัวใดใช้ได้ก็ใช้ตัวใดบ่ใช้ได้บ่ได้ก็ถิ้มพี่น้องเอ้ย ใช้บ่ได้ก็ให้คนอื่นเขาใช้ ผู้บ่มีก็คือบ่มีอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางเทิงก็จักอิหยังอีๆอยู่ <laughs> ร้องเพลงตลอดเนาะ
บ่ฮู้นำเราละจักเราว่าจั่งใดละ
เออ เออ <coughs> เอิ้นไผก็บ่ได้เป็นเลยเด้เนาะ
บ่
อืม บ่รู้เรื่องหยังเลยพี่น้องเอ้ยผู้นั้นน่ะ จะเกิดมาใช้เวรใช้กรรมหยัง
ตรังเด้อ
บ่รู้
ตรัง
บ่รู้พี่น้องตรัง
ถ้าเราเว้าภาษาลาวเทิงแล้วเข้าใจเนาะ
ฮะ
เราเว้าภาษาลาวเทิงแล้วเข้าใจเนาะ
โอ้บางคำเราเว้าก็ได้อยู่เดะ <coughs> ไล่เป็นบางคำนี่แหละน้ำอันนี้ ไปจักซักเสื้อไปจักกัน มาเข้าได้นี่ มาเข้ากันนี่บ่อ่าเฮ็ดอยู่ให้กิน
นี่นี่ แต่จังหวะจะหย่ากันนะ
อันนี้เบิดเลย รวมกันเบิดเลยพี่น้องว่ามันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยจำเป็น เอ้อ บ่ยาวเข้ามาถ่ายทำน้องเพิ่นเป็นในรอบที่สามพี่น้องเอ้ยเนาะสามเทื่อนี้เออ ไปเลี้ยงไก่บ่ไปเลี้ยงงัวเวลาจะไปเลี้ยง
อืม
งัวไปเลี้ยงอยู่ไกลบ่
ไป
อยู่ไส
อยู่ป่าอยู่โคก
โอ้มีแต่ระวังอย่ามากินข้าวเพิ่นแน่นอนช่วงนี้เนาะ
เออ
อย่ามากิน
เขาไทยหมดแล้ว
อืม โอ้ มาแต่ไสล่ะ
มาได้ท้อง
ดูฮู้อยู่ ของส่งส่งไผ <laughs> โอ้เฮ็ดอีกบ่
เออ
เฮ็ดมีอีกบ่ มีอีกบ่
บ่
มีเนาะ
บ่มี
โอ้ขาซักเพิ่นน่ะพี่น้องยัดใส่กระเป๋าเจ้าของปั๊บเลย <laughs> โอ้
เขาจ้างเด้
ได้เรื่อยอยู่บ่เคยมีเคยได้อยู่บ่
ได้ส่งในส่งเองก็ได้
ตะกี้นะ คือบ่ส่งเอื้อยนี่เคยเคยเรื่อยอยู่บ่
ได้อยู่
เทื่อเทื่อเท่าไหร่ บางเทื่อกะ
สองสาม
สองสามพัน หรือว่าสองสามสามสี่สิบสิบ่
โอ้โห
เอาตะกี้นะจะเคยได้เท่าไหร่
สองพันสาม
โอ้อันนี้ได้หลายเลยนี่เนาะ สิบพันพี่น้องเลยยัดใส่กระเป๋าคนปั๊บรถเดี๋ยว โอ้ ครับ ติดบักติ่งไว้ข้างในพี่น้องเลยโอ้ ซักผ้าอยู่ดีก็ได้พี่น้องเลยเนาะแน่นอนดี เออ เอาให้เพิ่นซัก
ยกมือก่อน
จงอีกก่อนครับ ระวังถึงมีดโกนเด้อล่ะโอ้ย่อย
อืม
เลือดย่อยเซๆได้เพิ่น แปลงเอายังทูข้างในดีพี่น้องเลย
บ่โทรกับมันดัง
แม่นแล้ว
บ่ สิต้มเจ็บ
ครับ ป้าเดี๋ยวไปเอาอันนั้นระบาวในอยู่รถผู้ระบาวส่งไปป้าละ ระบาวซื้อเครื่องมาฝาก
นี่
ไปไปเอาระบาวก่อนไป เดี๋ยวมาซักไหม หัวเราพี่น้องกันเนาะ คือสิอิ่มเติบแล้วไปแต่เช้าพุ่นว่าซั่น ทางน้องรัศมี ครับ โอ้ เจ้าไปออกนั่นบ่ โอ้ แดดบ่มีแต่เอ้าพี่น้องเนาะอันนี้บ่แม่นบ่ได้แม่นสวนเพิ่นเด้เนาะ
เออ
อือ
ตะกี้ก็อยู่นี่
ฮะ
ตะกี้แต่เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดสวนก็เพิ่นให้อยู่นี่
ตะกี้เจ้าอยู่นี่บ่
เลย
อ๋ออาจจะ
ง่ายขึ้นนิด
อันนั้นน่ะย้ายไปบ่นะ
เลย
อ๋อ น้องเพิ่นย้ายไปพี่น้องกันนะ ไปแต่ว่า สวัสดีชื่อ แนวกินมาให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะแล้วก็ มื้อยามสิออกเดินทาง <coughs> ไปหาทางน้องพรไปนำบ่ ไปบ่ไปไปบ้านเทิมใหญ่ไปบ่ กล้าไปหรอกย้านระบาวแล้วนี่
ได้แล้วนะ
เจ้า อ่ะไม่แน่เอา
มาพี่บ่
ข้าวปุ้นนะ ว่าบ่บ่จับให้ก็ได้
ฮะ
บ่เป็นหยัง
พี่บ่
โดย
โอ้เปิดตรงนี้
จับตรงนึงไม่ขอได้นะ
เอ๊ะ
โอเค เอา เราว่าซื้อกระปุ้น มาฝากเด้อ สู้ๆเด้อนางเด้อ เออ ซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเอื้อยซอยน้องพี่น้องเอ้ย สู้ๆเอ้อ ไปสารภาพไปป้าก่อนเด้อนางเด้อ อยู่ดีมีเฮงโดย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 ไปบ๊ายบายโอเคพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็ซักเสื้อผ้าหน้าแพรซื้อในอยู่ในกินมาฝากน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็สู้ๆแล้วล่ะเด้อเนาะเออคนเฮาพี่น้องก็เจออุปสรรค คือกันแต่ละแต่ละคนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางมันยังเองก็สิจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ยขอบปุ่นมาให้น้องเพิ่นแล้วก็สิออกไปก่อน อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้ว